สวัสดีครับ SEAL Play Channel นะครับผมสวัสดีวันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับผมวันนี้นะครับผมที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมก็ได้ปล่อยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดออกมานะครับผมเป็นเวอร์ชัน 11.25.0 นะครับผมเพื่อเพิ่มบริการที่เกี่ยวเนื่องกับภาครัฐ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับผมว่ามือถือเครื่องนี้นะครับผมซึ่งเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 มาแล้วนะครับถ้าอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยกดเข้าไปที่แท็บเมนูคนละครึ่ง จะมี message ข้อความแจ้งเตือนว่าอย่างไรสำหรับคนเก่านะครับผมส่วนคนใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ถ้าอัปเดตเสร็จแล้วและกดเข้าไปที่แท็บเมนู จะเจอข้อความแจ้งเตือนว่าอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง SEAL Play Channel นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมสำหรับวิธีการอัปเดตนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ระบบ Android นะครับผมก็เข้าไปที่ Google Play นะครับผมแล้วก็พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กดอัปเดตได้เลยนะครับผมส่วนคนที่ใช้ iPhone นะครับผมระบบ iOS นะครับผมก็เข้าไปที่ App Store นะครับผมแล้วก็พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กดอัปเดตได้เลยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับผม เดี๋ยวกดเข้าไปที่ G Wallet กันนะครับผม เดี๋ยวกดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งที่เครื่องซ้ายมือก่อนนะครับผม ซึ่งเป็นคนเก่าที่เคยสมัครโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 ไว้แล้วนะครับผม กดเข้าไปปึ๊บ สำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับผม จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม สำหรับคนใหม่ล่ะ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าอย่างไรนะครับผมกดเข้าไปดูปึ๊บ อันนี้ก็สำหรับคนใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่ยังไม่เคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับผมจะเจอข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมว่าสามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ได้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับผมระหว่างคนเก่านะครับแล้วก็คนใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นั่นเองนะครับผม สำหรับคนเก่านะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปกดรับสิทธิ์นะครับผมในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมเมื่อกดยืนยันรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 ได้ทันทีนะครับผมแต่จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับผมก่อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ด้วยนะครับผมถ้าล่วงเลยวันที่ 28 กุมภาพันธ์ไปแล้ว และท่านยังไม่เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ ท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับผมส่วนคนใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่ยังไม่เคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับผมก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับผมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่4นะครับผมได้ทางเมนูนะครับผมคนละครึ่งตรงนี้เลยนะครับผมมาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับผมตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับผมหรือว่าจะเข้าไปสมัครนะครับผมได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.konlakhrueng.com ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับคนใหม่นะครับผมเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทำการยืนยันตัวตนเปิดใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับผมสำหรับคนใหม่นะจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครั้งแรกนะครับผมในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผมส่วนท่านใดนะครับผมที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ